อันนี้เรามาวัดอีกวัดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพ่อปู่ ศรีสุทโธนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม่รู้ว่าเรียกผิดเรียกถูกนะครับ เขาเรียกว่าปีพระธาตุ ตอนนี้นะครับ เป็นทองคำหนัก2 กิโล ที่จะไปอยู่บน พระธาตุนะครับ แต่ว่า มาตั้งอยู่ข้างในนี้ก่อน ตอนนี้เป็นตู้กระจกนะครับ มีการรัดกุมเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้มีบุญได้มากราบไหว้ณสถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงว่า อยู่ที่ไหนนะครับ แต่นี้คือโชคดีมากที่ว่า มี เจ้าหน้าที่หรือว่าคนดูแลที่นี่ พระที่นี่นะคะ เขาให้เข้ามากราบไหว้ได้ นี่เป็นพ่อปู่ เห็นนะ เห็นแม่ว่า <laughs> ไม่แน่ใจเป็นพ่อปู่ศรีสุโธ ที่มาอยู่ที่นี่ นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ดูกว้างๆ
นี่นะจะดูนี่เนี่ย
อยู่หันจะบอกอ่ะ ช่างภาพ ไปนั่งสู้อันใดสู้กล้องเพิ่นเลย
โอ้กล้องอะ
ของละฮีกล้องของละฮีอันใดนี่
อันนี้
จะหูกัน
อาจารย์คิดว่าจะทำเรื่องสำคัญเรื่องแรกถ้าหลังจากโรงงานเปิ
เพิ่นได้อะกล้อง
เตีย่ง
นรอเสร็จเรียบร้อยเนาะ
แล้วเดี๋ยวหัวกล้องกันเนาะ
นี่นะ
อาจารย์ก็ถ้าได้สมบูรณ์แบบอาจารย์ก็อาจจะให้ทำเป็นขนาด
อ๋อนี่ เดี๋ยวก็บอกใจเย็น เออ
หน้าตัก9 นิ้วกับ 5 นิ้วไว้
ก็ หนึ่งสอง
เพื่อที่จะในโครงการเขาอาจจะทำให้
สามหนึ่ง
ใครมีความปรารถนาอยากจะบูชาไปเขาก็อาจจะ
บอกอยู่ตรงนี้คนนั้นไปถ่าย
เนาะ ที่ตั้งเป็นประมาณ
ดีแบบทำดีนะเนาะ
เป็นบุษบก
เข้าไป
ภาษาแบบบุษบกแต่พอมาที่นี่ก็ด้วยกำลังของคนก็ได้ตั้งอยู่ไว้ละ เพิ่นว่าองค์พญาสิงห์เนาะอันนี้คือเป็นศาสตร์และศิลป์ของท่านผู้ประมูลเพิ่น เนาะ แผ่นดินสวงก็คือที่นี่ประกาศว่าเขาจะบวงสรวงเราเขตเทวดา ครับแล้วก็ หอคำหลวงก็หมายถึงว่าเขามีที่ตั้งของทองคำเนาะซึ่งตัวทองคำน้ำหนักถึง2 กิโลกว่าอยู่แล้ว ก็ใจก็ว่าหอคำหลวงเป็นปัจจัยว่าหลวงก็มันใหญ่แต่ว่าความหมายคือหลวงของมันก็คือในยะของคือปรีพระธาตุ เอ้ยเดินหน้าไปก่อนควันเข้ามาแล้ว
ทำมานั่นเนาะ
เดินหน้าไปก่อน
อย่างนี้คิดเล็กอะไรอะไรวนให้เนาะ
ควันมันขึ้น เนาะเพราะฉะนั้นคำว่าหอคำหลวงก็คือ มันอยู่ที่เนี้ยเป็นความหมายคือปีพระธาตุล้ำลึกถึงตัวพระธาตุที่มีทองคำ2 กิโลกว่านี่เนาะแล้วก็อุทยานทองคำน้ำงามก็คือที่ตั้งของ
อืม
อุทยานที่เขาตั้งเลยนั่นคือที่มาของบริบท เนาะแต่ว่าเนี่ยอย่างอาจารย์ถึงเนี่ยคือเป็นถึงขนาดนี้เพราะที่มาของมาจาก
สวยอ่ะ
การถูก ถามว่าการถูกมาจากไหนเมื่อปี 2521 เนาะอาจารย์มีโอกาสไปกราบหลวงปู่เกษมเขมโก ซึ่งตอนนั้นเป็นยังอาพาธอยู่ มันก็เป็นความโชคดีที่อาจารย์ไปกราบขณะที่เปิ่นไม่ได้คิดว่าจะไปกราบเปิ่นไม่ได้เข้าใกล้เปิ่นนะเพราะว่าคนมาเยอะ แต่
จะไปทุกปีเลย
พอกราบปุ๊บเนี่ย
ไป วันเกิดท่าน
เปิ่นก็คือ สิบเอกทหารลูกศิษย์ปกติเปิ่นออกมาบอกไปเรียกมาก็มาห้องคุณตำรวจคุณตำรวจ หลวงพ่อให้เข้าไปกราบเขาก็ตกใจว่าเปิ่นอยู่ทางไหนเปิ่นฮู้ได้จะได้เนาะ
เจ้าบุญ
อาจารย์ก็เข้าไป
หลวงพ่อ
เข้าไปกราบก็แล้วไปนมัสการเพิ่นว่าพอดีจะขึ้นไปอารักขา ถวายที่ตำหนักภูพิงบ่มีโอกาสได้กราบไหว้แล้วก็พอดีก็ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็อู้บ่อู้หยังก็รับตาเสร็จแล้วเพิ่นก็ดึงการถูกมาฮะ แล้วก็ยิบยืดยิบให้อาจารย์ว่าอ้าวเขามีแต่เอี้ย ทั้งหมดเขามีแต่เอี้ยเอาไปสานต่อของเขากำนี่คือกำบูกำนั่นที่เพิ่นกำกับไว้ เขาก็งงเนาะ
มันยังเข้าใจ
ก็บ่เข้าใจครับอาจารย์บอกกราบเปิ่นกราบเสร็จก็ฮับก็ขึ้นอธิษฐานที่ก็ใส่ กระเป๋าเสื้อด้านเนี่ยขึ้นไปรักขา ช่วงที่ขึ้นไปรักขามันขึ้นก็ไปฝันนะฝันมีนิมิตหลายเรื่อง ตกเขียวของหยังของเอี้ย ก็เลยมาตรวจสอบว่าเกิดจากขึ้นแต่สุดท้ายก็เลยว่าอ๋อ สิ่งที่เปิ่นเฮือกำลังเหมือนที่เขาได้ทบทวนถึงความหมายความยาบารมีการสะสมเยอะนะ
ต่อยอด ต่อที่ไหนต่อยอด
แต่ก็เลยเก็บการถูกนั้นไว้ห่อเป็น บ้านเขาเรียกว่า แผ่นทอง
เจ้า
แต่แผ่นทองซื่อนะแผ่นทองเดี๋ยวติดลงศพติดอย่างไรก็เป็นห่อ
เอา
นั่นน่ะกระดาษทองปันแล้วก็ห่อแล้วก็ใส่กรอบแล้วเก็บไว้ก็อธิษฐานจิตตลอด
โฮมไปอ่ะ
จากนั้นมาก็เลยขึ้นกรรมฐานในชีวิตตัวเองนะปฏิบัติ ก็เปิดก็บอกความหมายของเปิดก็คือเวลาไว้พระสวดมนต์ก็ต้องจุดธูปเนาะ
เขาไปถ่ายใกล้ๆได้มั้ยเหรอ
เปิดมาให้มีสติ เพราะงั้นจะใกล้รักเนี่ยคือปฏิบัติ
ฟังเจ้าไทยก่อน
จ้ะน้องมินมันกดถ่ายยังไง
อธิษฐานจิตปฏิบัติ
ตัวเองก็เหมือนกันนะตอนที่ส่งลูกคนใหญ่
จ้ะ
อันนี้ถ่ายเหมือนกันนะ
เพิ่นส่งลูกเรียนมชนะ อยู่ๆก็รับฝันแล้วเปิ่นโยนเปิ่นจะโยนเข็มขัดกับสร้อย
อืม
เอาสร้อยไปมือเอาสร้อยไปเอาเข็มขัดไป
ครับ
เจ้าเพราะว่าได้เห็นธรรมะเจ้าจะคิดว่าเปิ่นฮื้อเจ้าเนี่ยคือมันมีบ่วงแหละ
ใช่
แล้วก็เข็มขัดก็คือเจ้าเซฟตัวเอง
อืม <laughs> ใช่
เจ้าเพราะว่า ในชีวิตเจ้าก็เจ้าเริ่มปฏิบัติตั้งแต่ปี33เนาะ
สวยงามมากครับ
บันนึกนิมิตดีเลยเพราะว่าตอนนั้นแย่ขนาดนั้นเขาว่านะ
อ่า
ก็เลยฝันที่เปิ่นเขามีบ่วงที่จะห้ามภาระลูก
ครับ
ถึง3คนแล้วก็เข็มขัดคือเขารัดเขาเซฟ
ใช่อ่า
เจ้าเอาตั้งแต่นั้นมา
เนี่ยทางปฏิบัติ
อยากไปถ่ายใกล้ๆ
วันนี้เดี๋ยวมาแดงเพราะอันเดียว
ครับปีพระธาตุเข้ามาอีกรอบหนึ่ง นึกว่าเขาไม่ให้เข้านะเข้ามาได้สวยงามมากเลย นี่เป็นทองคำแท้นะครับ ทองคำแท้ ก็จะเป็นน่าจะเป็นรูป วันนี้เป็นบุญมากนะครับได้เข้ามาข้างใน ที่เขาเปิดให้เข้ามานะอันนี้เป็นดอกบัวเป็นดอกไม้ ที่อำนาจเขาทางตั้งไว้สวยงามมาก